สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในฟิลิปปีบทที่2นะครับข้อ 25ถึง30 ได้พูดถึงเรื่องของเอปราโฟดิตัสนะครับ เป็นผู้ร่วมงานอีกคนหนึ่งที่เปาโลภูมิใจนำเสนอให้กับชาวฟิลิปปีนะครับเอปราโฟดิตัสนั้นมาจากเอโพไดส์ซึ่งแปลว่าน่ารักหรือมีเสน่ห์แต่คนแบบเอปราโฟดิตัสมีเสน่ห์จริงๆครับนะฮะผมให้ 3 เรื่องด้วยกันเรามาดูด้วยกันครับข้าพเจ้าคิดแล้วว่าจะต้องเอาเอปราโฟดิตัสน้องข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้ร่วมงานและเป็นเพื่อนทหารของข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพวกท่านให้ปฏิบัติข้าพเจ้าในยามขัดสนไปหาท่านทั้งหลายเพราะว่าเขาคิดถึงท่านและเป็นทุกข์เพราะท่านได้ข่าวว่าเขาป่วยเขาป่วยจริงๆป่วยจนเกือบจะตายแต่พระเจ้าทรงกรุณาโปรดเขาและไม่ใช่โปรดเขาคนเดียวแต่ทรงโปรดข้าพเจ้าด้วยเนื่องจากไม่ให้ข้าพเจ้ามีความทุกข์ซ้อนทุกข์เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงรีบให้เขาไปเพื่อท่านจะได้มีความยินดีที่จะเห็นเขาอีกและมีความร้อนใจของข้าพเจ้าก็จะได้เบาบางลงไปบ้างเหตุฉะนั้นท่านจงต้อนรับเขาไว้ในผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดีอย่างยิ่งและจงนับถือคนอย่างนี้เขาเกือบสิ้นชีวิตเสียในการปฏิบัติงานของพระคริสต์เขาได้เสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อปฏิบัติของท่านต่อข้าพเจ้าจะได้เต็มบริบูรณ์เอปราโฟดิตัสเป็นคนที่ชาวฟิลิปปีส่งไปเพื่อจะดูแลและอาจารย์เปาโลเองนั้นก็รู้สึกว่าชื่นชมคนนี้มากและได้มีโอกาสจะบอกว่าคนนี้เป็นยังไงบ้างอันที่หนึ่งเขาเป็นผู้ร่วมทีมของเปาโลในข้อ 25บอกเป็นเพื่อนทหารเป็นผู้ร่วมรับใช้เป็นน้องนะครับจะสังเกตว่าเอปาโฟดิตัสถูกส่งไปจากชุมนุมชนฟิลิปปีให้ดูแลเปาโลและเปาโลรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ดีมากจริงๆจึงอยากจะ ชมเชยเขาและบอกว่าให้ต้อนรับคนแบบนี้และนับถือคนแบบนี้นะเขาเป็นผู้ร่วมทีมที่ดีเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้เป็นคนที่ใส่ใจกับงานจริงๆอันที่2ครับเขารักท่วมนอกจากร่วมทีมรักท่วมนะครับอันที่2คือรักท่วมเขาบอกว่าไงครับเขาคิดถึงท่านและเป็นทุกข์เพราะท่านได้ข่าวว่าเขาป่วย นึกถึงภาพออกใช่ไหมครับฟิลิปปีส่ง เอปราโฟดิตัสไปและได้ยินข่าวว่าเอปราโฟดิตัสป่วยคนเหล่านี้ก็เป็นห่วงทางเอปราโฟดิตัสก็รู้สึกว่าคนเหล่านี้เป็นห่วงเขาเขาก็เลยรู้สึกเป็นทุกข์เพราะว่าคนอื่นเป็นห่วงเขาไม่อยากให้ใครรู้สึกเป็นห่วงโดยการที่เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเปาโลก็บอกว่าจริงๆเขาก็ป่วยจริงๆเมื่อจากปฏิบัติเปาโลเนี่ยจนเกือบจะตายแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เปาโลก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวใจด้วยถ้าเขามาเสียชีวิตเพราะมาดูแลเปาโลขอบคุณพระเจ้าครับเขามีความรักท่วมท้นพระคัมภีร์ย้ำถึง2ครั้งนะครับข้อ27เกือบจะตายข้อ30เกือบจะสิ้นชีวิตในการปฏิบัตินี้เพราะว่าอะไรครับเพราะเขาเหน็ดเหนื่อยต้องดูแลเปาโลอย่างมากทีเดียวและสุขภาพของเขาอาจจะไม่ดีก็ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าครับเราเห็นว่ารักของเขาท่วมท้นจริงๆอันที่3ครับเขารีบทำอะไรครับในข้อ28บอกว่าข้าพเจ้าจึงรีบให้เขาไปเปาโลรู้ดีว่าคนเหล่านั้นร้อนใจเพื่อเอปราโฟดิตัสและเอปราโฟดิตัสก็ร้อนใจความร้อนใจมันทำให้เรารีบทำอะไรบางอย่างวันนี้เหมือนกันครับในการรับใช้พระเจ้าถ้าเรามีความร้อนใจอยู่ภายในเป็นแรงผลักดันเราจะรีบทำอะไรบางอย่างแน่นอนวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับนะฮะให้มีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจและรีบทำงานอย่างที่ท่านเปาโลอยากจะให้เอปราโฟดิตัสทำนะครับเขาเป็นแบบอย่างกับเราเป็นผู้ร่วมงานที่น่ารัก3ประการ1ครับเขาร่วมทีม2เขามีความรักท่วมท้นอันที่3เขารีบทำงานของพระเจ้า ขอให้เราเป็นเช่นนั้นครับอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าข้าขอโปรดอวยพรข้าหลายเหมือนเอปาโฟรดิตัสให้เป็นคนร่วมทีม มีความรักที่ท่วมท้นและรีบทำงานของพระเจ้า ขอโปรดใส่สิ่งเหล่านี้อยู่ในหัวใจของหลายเพราะหลายรู้ว่านั่นคือลักษณะของผู้รับใช้พระเจ้าที่ดี ขอพระองค์เจ้าโปรดเมตตาของหลายที่จะเป็นคนหนึ่ง ที่จะ ดำเนินชีวิตเหมือนกับเอปาโฟรดิตัสที่เป็นผู้ร่วมทีมของเปาโลที่น่ารักนี้ จึงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้า